สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคเณชาพันล้านนะคะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ปกฉลากเย้ เมื่อวานนะคะ เมื่อเอาไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวันก่อนเนาะเราให้ เก้าห้า ห้าเก้าไปเข้าเต็มๆเลยนะคะ ใครดูคลิปรายเดือนนะคะ บอกเลยว่ายิ้มรับทรัพย์กันไม่เบาเลยนะคะ หรือว่าใครเข้าไปดูเพจคเณชาพันล้านนะคะ ดูดวงกับคเณชาพันล้านบอกเลยว่าได้ยิ้มหวานกับแนวทางแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ หรือว่าใครตามน้องมีก้าก็ยิ้มหวานแน่นอนจ้า วันนี้นะคะเราก็เอาตัวอย่างเลขหน้าปกมานะคะ ก็คือเลขสามห้าห้าสามนะคะ ก็เป็นคู่หนึ่งที่อาจารย์ก็ชอบอยู่ในจิตใจนะคะ แต่วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ปกฉลากพร้อมด้วยสรุปนะคะว่าเฮ้ยแนวทางเราจะไปในทิศทางไหนนะ เลขปกฉลากนะคะในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จุดประสงค์ในการทำคลิปนี้ไว้เพื่อจะเป็นแนวทางให้ทุกๆท่านผู้ศรัทธาทุกท่านมิตรรัก ทุกๆท่านนะคะ เพื่อนรักเพื่อนเลิฟหลายๆคนทุกๆท่านนะคะ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อหาซื้อลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเป็นรูปวันลอยกระทงนะคะ วันลอยกระทงหรือภาษาอังกฤษลอยกระทงเดย์นี่วันลอยกระทงนะคะ ตรงกับวันที่ สิบเก้า นะคะ แต่นะคะไฮไลท์นะคะ เราอยากให้คุณสังเกตนะคะ นี่สังเกตไม่ใช่สังเกตบาร์โค้ดแต่ให้สังเกตตรงนี้ คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นเลขอะไรไหม ก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆเนี่ยแปลได้หลายเลขมากเลยนะคะสี่ก็ได้ เก้าก็ได้ ตรงนี้อาจจะเห็นชัดยากไปนิดนึง เราหมุนจ้า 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 ใครอาจจะตาดีอาจจะได้สามตัวก็เป็นได้นะคะ เห็นไหม ตัวนี้ค่ะ เป็นสี่ก็ได้ หรือใครจะเห็นเป็นเลขเก้าก็ได้ ตัวพระจันทร์วงกลมอาจจะเป็นเลขศูนย์ก็เป็นได้นะคะแฮ่คุณสังเกตไหมอ่า อาจารย์ให้ไฮไลท์ตรงนี้นะคะ ให้ไฮไลท์ตรงนี้เอาไว้นะคะ เขาอาจจะมาเลขปกฉลากอาจจะมาใบ้เราอีกแล้วก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครเห็นเลขอะไรตรงสบงสบายหรือว่า อ่า กระทงกระทงนะคะ ก็บอกได้นะคะ อ่ามองหมุนเห็นไหม หมุนปุ๊บ แต่ถ้าหมุนปุ๊บอาจจะเป็นเลข อาจารย์ก็มองว่าเป็นเลขสี่อยู่ดีนะ เลขสี่กับเลขเก้า แต่ตอนนี้ก็ให้น้ำหนักเป็นเลขเก้า หรือจะเป็นเก้าสี่ก็เป็นได้นะคะ ก็เป็นชุดหนึ่งที่เราก็ได้ เอฟ ลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กนะคะ เด็กก็มีสิทธิ์สี่สูงเหมือนกันนะ เพราะว่าเด็กก็กับ อ่า ผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดสี่คนเนาะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนกระทงนะคะ จำนวนกระทงมีทั้งหมดห้าใบจ้า อันนี้ก็มาวิเคราะห์นะคะ ว่าใครเห็นเลขอะไรก็รีบไปเอฟนะคะ แต่อาจจะเป็นเลขเด่นก็เป็นได้นะคะ นี่สวยงามค่ะ วันนี้สวยงาม สวยงาม ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะ ขอให้เลขนี้มาเนาะ เลขที่เราวิเคราะห์กันมานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์กันตัดชุดกันดีกว่าเนาะว่าอ่าอาจารย์ชอบเลขไหนแล้วก็มันจะเด่นประมาณไหน ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันเป็นแนวทางนะคะ แต่ก่อนที่จะเป็นแนวทางก็ขอให้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจคอมเมนต์กันนะ เพื่อจะมาแบ่งปันแนวทางกันนะคะ เพราะว่าเลขก็มีเข้าไม่มีเข้ามีหลุดมีออกได้เสมอนะจ๊ะ อย่างแรกค่ะ เราก็เข้ามาในเพจดูดวงกับคเนชาพลานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเพจบ้างนะคะ อ่า วันนี้ก็มีการทำเชิญแชร์อ่ามาแล้วนี่ค่ะ เห็นไหมอาจารย์ก็ให้ เก้าสี่ศูนย์สี่ นะคะ ศูนย์สอง นะคะ แต่ก็ขอเพิ่ม เก้าสอง นิดนึงนะคะ เพราะว่า เก้าสอง เนี่ยได้กับเลขจุดธูปนะคะอ่า ใครชอบก็แคปไว้นะคะ แคปเราก็ไปลองตัดเด่นตัดดับดูนะคะ ทุกอย่างเป็นวิจารณญาณนะคะ ใครชอบก็แคปไปเนาะ วันนี้น้องมิก้าให้อะไรเอ่ย น้องมิก้าให้อะไรเอ่ย มีก้านะคะ ให้ห้ามาตัวเดียวนะคะ แล้วก็วงเล็บเบิ้ลด้วยนะคะ จะมา ห้าห้าหรือเปล่านะ ห้าห้าห้าสามหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวก็ชอบเลขห้าอยู่นะคะ น้องมีก้าให้ห้านะคะ น้องมีก้านะคะ อ่า อันนี้คือปีหน้านะคะ ปีชงก็เข้าไปดูกันได้นะคะ วอกชงแขนชงกุลชงมะเสงชงนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้แนวทางตรงนะคะ แนวทางตรงที่อาจารย์มองว่าเลขพวกนี้น่าจะมีความเป็นเข้าวินมาสูงมาก ศูนย์สามห้าเก้า นะคะ ศูนย์สามห้าเก้า นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราต้องมาตัดกันก่อน อ่า เลขอันนี้นะคะ ยังไม่ได้ลงนะคะ คือเลขธูปนะคะ นี่ เลขธูปนะคะ เลขธูปของอาจารย์ซันคเนชาพันล้านนะคะ วันนี้นะคะ อ่าตัวที่ชอบนะคะ ก็จะมี ห้าห้า ห้าสาม ห้าสอง นะคะ ดอกจัน ห้าสอง ชอบมากสุดนะคะ ห้าห้า อาจจะไปในลักษณะของออมสินหรือธกสก็เป็นได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นแนวทางนะคะ ส่วนสามตัวก็ชอบ หกห้าสอง ตามเลขธูปเลย แล้วก็ สามห้าห้า นะจ๊ะ แต่ต้องบอกก่อนว่า หืม เลขเบอร์เนี่ยมายากมากๆ น้อยมากๆที่จะมานะคะ ถ้ามาก็สาธุสาธุได้เลยจ้ะ ถ้ามาเนี่ยยิ้มแฉ่งเลยนะคะยังไงก็ อย่าลืมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ เน้นย้ำให้เป็นแนวทางในการไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปกันก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามงวดหน้างวดที่หนึ่งธันวานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเฮงๆรวยๆจ้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า